ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my Tonggy Channel อีกแล้ว นะคะหลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปมานานเนาะ ก็ 3 เดือนแล้วนะคะที่ไม่ได้อัดคลิปเนาะ วันนี้นะคะตองก็จะมาพูดถึงเรื่อง ทุกอย่างเลยนะคะ เกี่ยวกับยาคุมเนาะเพื่อแบบว่าเคย take ยาคุมมาแบบไหนบ้าง take อะไรมาบ้าง อันไหนดีสุด อันไหนไม่ดีนะคะ ก็วันนี้นะคะตองก็จะมาบอกให้หมดเปลือกเลยนะคะ หลังจากที่มีคนทักตองมาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่ากินยาตัวไหนดี กินยาตัวไหนไม่ดีนะคะ ทั้งในเฟซทั้งใน TikTok เนาะส่วนมากใน TikTok ก็เยอะมากนะคะ วันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มาในลุคสาวแว่นผมสั้นนะคะ คนก็นั่นแหละ แล้วถ้าสมมติว่าใครถามนะคะว่าทำยังไงให้ผมยาวเร็วขึ้นนะคะ ตองก็ขอตอบว่าตองใช้ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่ ตองเคยรีวิวไปใน TikTok แล้วนะคะ ส่วนแล้วมีคนถามว่าใช้ยังไงก็แค่ฉีดนะคะ ฉีดใส่หัวอย่างนี้เนาะแล้วก็ลูบลูบลูบนะคะ แล้วก็นอนได้เลยหรือว่าใครจะฉีดก่อนไปโรงเรียนก็ได้นะคะ มันทำให้ผมมีกลิ่นหอมขึ้นนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเราก่อนเลยนะคะ ยาคุมเนาะก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 หรือ 4 ปีก่อนประมาณม.2 นะคะ ทุกคนก็เป็นการ take ยาคุมครั้งแรกของตองเลยนะคะ ทุกคนก็ take ครั้งแรกของตองนะคะ ตองกิน LDB นะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักนะคะ LDB เป็นยังไงก็คือ มันนานแล้วอะแต่แบบตุ๊ดน้อยหัวโปกสมัยนี้อาจจะยังไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยคนไม่ค่อยนิยมแล้วนะคะ ก็คือ LDB นะคะ มันจะเป็นกระปุกสีม่วงนะคะ เดี๋ยวตองจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ทุกคนถามว่าตองรู้จักยาคุมตัวนี้ได้ยังไงนะคะ ตองรู้จักมาจากพี่โยชินะคะ ทุกคนสมัยแต่ก่อนเลยนะคะ ทุกคนพี่โยชิเขาเป็นผลิตเป็นอะไรนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพรีเซนเตอร์ให้กับตัวนี้นะคะ แล้วถามว่าตองซื้อมามันก็ดีนะคะ ทุกคนแต่มันก็แพงนะ ประมาณกระปุกละเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตองจะขึ้นให้ดูนะคะ แต่ ถามว่าผลที่ได้นะคะ ก็คือผมนุ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ผมนุ่ม แล้วก็เรื่องสิวนะคะ ทุกคนก็หลักๆที่ตองเห็นสองตัวนี้ก็คือมีผมนุ่มแล้วก็เรื่องสิวนะคะ ถามว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยคือกินข้าวอร่อยนะคะ ทุกคนก็คืออ้วนขึ้นนะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะ มันเป็นแบบว่า เป็นที่ตัวเรานะคะ ทุกคนแบบว่าคนอื่นอาจจะ take อาจจะดีหรือว่าคนอื่นอาจจะ take อาจจะผมไม่นุ่มก็ได้ แต่ว่าน้ำหนักแบบน้ำหนัก ดีขึ้นหรือว่าสิวดีขึ้นผิวดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ขอย้ำไว้ก่อนว่าที่พูดไปทั้งหมดเป็นเกี่ยวกับตองนะคะ ทุกคนไม่ได้เป็นของคนอื่นเนาะ แล้วแต่คนเนาะมันจะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แล้วประมาณตอง take ตัวนี้ได้ประมาณ3 เดือน 4 เดือนนะคะ ทุกคนก็สังเกตได้แค่นี้นะว่ามันผมนุ่มขึ้นแล้วก็ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นประมาณขึ้นมาม.3 นะคะตอง take แอนโดคัวนะคะแล้วก็ ดีน่า ดีน่าตอนแรกที่ตอง take แอนโดคัวเนี่ยสูตรนี้เป็นสูตรที่ตอง take นานที่สุดนะคะก็คือประมาณ take ได้ประมาณ 2 ปีนะคะตอนนี้ take ได้ประมาณ2 ปี ก็คือ take ตั้งแต่ม.3 เทอม1นะคะแล้วก็มาถึงม.4 เทอมม.4 เทอม2ประมาณนี้นะคะประมาณ 2-3 ปีนะคะก็ถามว่า ตอนแรกที่ take นะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ตัวใหญ่ไงเราเป็นฮอร์โมนผู้ชายแล้วเรามีลักษณะของผู้ชายนะคะแล้วก็ take แอนโดคัววันละ1/2นะคะอ่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการ take แอนโดคัวเขา take ยังไงนะคะทุกคน แอนโดคัวนะคะมันจะเป็นเม็ดกลมๆนะคะแล้วมันก็จะผ่ามา4ส่วนนะคะ ตองไม่รู้นะว่าเป็นยังไงตองก็ไม่ได้ take แอนโดคัวนานแล้วนะคะมันจะผ่ามา4ส่วนแบบนี้นะคะสำหรับเขาก็จะแบ่งว่าสำหรับคนกระดูกใหญ่โครงใหญ่นะคะก็วันละ1/2สำหรับคนที่แบบว่า แบบ ตัวแขนขาเล็กตัวเล็กแค่อยาก take ให้แบบผิวละมุนน่ารักกรุบกริบอะไรแบบนี้ก็1/4นะคะแบบนี้เนาะสำหรับตองนะคะตอง take ครั้งแรกนะคะก็แอนโดคัววันละ1/2นะคะแล้วก็เดน่าวันละ2เม็ดนะคะทุกคนแล้วทีนี้ ต่อมานะคะก็ รู้สึกว่าโอเคมันคงที่แล้วมันโอเคมันได้แล้วแล้วบัดทีนี้ <laughs> อีดอกตกแล้วทีนี้นะคะ รู้สึกว่ามันก็เปลืองเนาะเรา take 1/4เหลือ2เนาะมันก็เปลืองตังค์เพราะว่าแอนโดคัวมันก็แผงละ 500-600อ่ะทุกคนคือมันแพงมากจริงๆนะคะก็ต่อมานะคะตองก็แบบเปลี่ยนเป็น take แอนโดคัววันละ1/4นะคะแล้วก็ดีน่าวันละ2เหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อมาถามว่า แอนโดคัวกับดีน่าน่ะเห็นผลอะไรบ้างเห็นผลเยอะสุดแล้วทุกคนเพราะว่าในระยะเวลา2ปีตอง take มาก็คือ อ่ะ เดี๋ยวจะเทียบรูปให้ดูตรงๆไปเลยนะคะนี่คือก่อน take และนี่คือหลัง take ก่อน take และหลัง take นะคะทุกคนก็คือไม่ต้องพูดมากเลยว่าได้อะไรบ้าง1ได้ผมได้ผิวได้สิวแล้วก็ได้น้ำหนักนะคะทุกคนก็คือน้ำหนักก็ลงไปเยอะอยู่แล้วก็ได้แขนขาได้กล้ามเนื้อคือมันสลายกล้ามเนื้อนะคะทุกคนแล้วก็ ถามว่าทำไมตอนเป็นคนแขนขาใหญ่ก็คือมันสลายกล้ามเนื้อของเรามาเป็นไขมันนะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะก็สังเกตง่ายๆ มีน้องมากวนนะคะ ขอพักเยอะๆ เอาไป ลูกสาวก็พักแป๊บหนึ่ง <laughs> มีไอ้เจ้าแมวน้อยมากวนนะคะต่อมานะคะก็ สรุปไปง่ายๆก็คือแอนโดคัวกับ นีน่านะคะก็คือได้ผิวหน้าก็คือสิวนะคะแล้วก็ได้กล้ามเนื้อก็คือมันสลายกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็มาเป็นไขมันนะคะทำให้แบบว่ามันแบบ ดู แขนใหญ่ก็จริงแต่มันดูละมุนดู soft นะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็น เรื่องผมนะคะเรื่องผมแล้วก็น้ำหนักก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วช่วงที่ตอง take แอนโดคัวกับนีน่านะคะตองก็กินกูต้าไปด้วยนะคะก็เป็นกูต้าอะโมนิเนาะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะทุกคนก็ได้ผิวเหมือนกันนะคะก็ช่วยเรื่องผิวบวกกับเรากินฮอร์โมนไปอีกมันก็ได้คูณ2นะคะทุกคนต่อมานะคะหลังจากที่กินดีน่าเนาะเขาก็เลิกผลิต หลายๆคนแบบอาจจะ รู้สึกเซ็งๆกับอันนี้นะคะแต่ว่าเขามียามาทดแทนนะคะนั่นก็คือบิลีทนะคะมันเป็นยังไงนะคะต้องเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะ ไปลองเลื่อนดูนะคะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับ 9,000 วิวนะคะคลิปนั้นนะคะก็ลองไปเลื่อนดูนะคะก็คือ ตัวยาสูตรยามันเหมือนกันนะคะอันนี้ตองได้มาจากแพทย์ที่ขายยาให้ตองนะคะเขาบอกว่า มันเป็นสูตรตัวยาเดียวกันเลยนะคะไม่มีอะไรต่างกันเลยนะคะบีลิสกับนีน่าเนาะราคาก็แผงละ100นะคะตองซื้อที่บ้านตองนะคะก็แผงละ100ก็ถามว่า take บีลิสนะ ได้อะไรบ้าง เหมือนดีน่าทุกอย่างเลยนะคะเหมือนดีน่าทุกอย่างเลยแต่สิ่งที่ตองสังเกตได้มาตั้งแต่ตอง take บีลิสนีน่า LDB ก็คือตองไม่ได้เรื่องหน้าอกเลยนะคะทุกคนก็คือ ไม่ขยายไม่อะไรเลยนะคะทุกคนก็คือแบบ ก็นั่นแหละก็ไม่ได้เลยแล้วตองทีนี้ตอง take บีลีได้ประมาณ6 เดือน 7 เดือนนะคะตองก็ว่ามันก็โอเคแหละแต่เราอยากเปลี่ยนไป take อันอื่นเข้าใจไหมก็เลยลองไป take พีมเพราะว่ามีรุ่นพี่หลายคนเขาทักมาบอกว่ากินพีมก็ดีนะพีมมันช่วยในเรื่องหน้าอกในเรื่องสิวในเรื่องผิวเหมือนกันอ่ะเราก็กิน ถามว่าทีเนี้ยกินพีมได้อะไรตองไม่ได้อะไรเลยนะคะจากพีมตองไม่เห็นผลอะไรเลยจากพีมก็คือ no เลยจากไม่เห็นตอง take ได้ประมาณ4 เดือนตอนแรกตอง take 3 เดือนดู3 เดือนก่อน3 เดือนก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะทุกคนตองเลยมา take เดือนที่4เนาะก็คือกั้นใจกินซื้อมา take เดือนที่4ก็คือไม่เห็นผลอะไรเลยนะคะทุกคนแล้วสิ่งที่เห็นผลก็คือ กินเยอะด้วยซ้ำกินเยอะแล้วก็อ้วนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะหลังจากที่ตอง take พีมแบบแล้วมันไม่มีผลอะไรนะคะตองก็เลยตัดสินใจถามเขาว่ามันมีอะไรที่แบบ ตัวยาเดียวกันแต่ราคาถูกลง จากตัวยาเดียวกันจาก โปกิโนวา โปกิโนวาแต่ไม่ใช่ตัวยาเดียวกันเป๊ะๆนะคะเพราะว่าโปกิโนวามันมีราคาสูงกว่า LOC 35ใช่ไหมเนี่ย มันมีราคาสูงกว่าแต่ว่า OC 35นะคะมันจะมีเขาจะลดอะไรลงสักอย่างเนี่ยแหละให้มันราคา ประมาณแผงละ100เข้าใจไหม OC 35ก็คือตองซื้อที่บ้านตองแถวบ้านตองก็ แผงละ100แต่ตองมาซื้อที่ตัวเมืองสารคามนะคะแผงละ120ราคาก็จะไม่น่าจะต่างกันมากประมาณ100 120 130อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ถามว่า take OC35 ได้อะไร คือแบบ take 3 เดือนอีดอก ตองคือคัดนมมากแล้วก็คัดแบบคัดแบบเจ็บมากคือแตะนิดคือ ร้องอ่ะแล้วแบบเพราะว่ามันจะขยายขึ้นนะคะทุกคนแล้วแบบ มันจะแต่ข้อเสียก็คือมันทำให้อ้วนนะคืออ้วนขึ้นมากอ้วนขึ้นมาจากน้ำหนักแบบ55มา57 56อะไรแบบนี้ก็จะแต่เราก็ต้องพยายามควบคุมน้ำหนักเราไม่ให้มันเกินจาก นี้นะคะมันก็จะโอเคเนาะไม่ใช่ว่าเรารู้สึกหิวเราก็ต้องตามใจปากนะคะนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยมันจะทำให้เราอ้วนนะคะทุกคน แต่ถามว่า OC35 ทุกวันนี้ตองก็ยัง take นะคะเนี่ย ทุกวันนี้ตองก็ยัง take นะคะ OC35 เนาะ มันดีมากมันดีจริงๆนะคะตองก็อยากให้คนที่ถามว่าควร take ยาอะไร ควร take ยาอะไรเริ่มแรกตองก็อยากให้ลอง OC35 ดูเนาะถ้าไม่เห็นผลอะไรยังไงก็ลองดูก็ลองพยายามปรับเปลี่ยนดูถามปรึกษาดูว่าตัวเองมันเหมาะตัวเองเหมาะกับยาประเภทไหนยาอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่า OC35 ตองได้นม ได้ผิว แล้วก็ได้ผมนะคะคือ ผมก็นุ่มดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ มีแค่นี้แหละก็หลักๆก็คือชอบมากเลย OC35 ก็คือได้นมนะคะทุกคน ปลื้มตรงนี้แหละปลื้มตรงได้นมนี่แหละก็คือไม่ได้กินแอนโดครัวนะคะไม่ได้บวกแอนโดครัวเลยกินแค่ OC35 นะคะทุกวันนี้ take แค่ OC35 ก็คือได้นมอยู่คัดนมจริงคัดนมแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันเจ็บมากนะคะแล้วมันก็ต้องแบบนวดเนาะต้องนวดนวดนวดมันถึงจะแบบ ให้มันสลายทุกวันนี้ก็เริ่มก็ไม่เจ็บแล้วนะคะเจ็บแค่กดลงไปก็เจ็บเป็นตรงไตนมนะคะก็แค่ก็นวดนวดทุกวันนะคะให้มันสลายอ่ะ สำหรับบทสรุปนะคะบทสรุปทุกตัวเลยก็ 1 LDB ก็ได้ผมนะคะแล้วก็ได้ผิวเนาะ แล้วก็ อะไรอีกอะ แอนโดครัวแล้วก็นีน่าได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะน้ำหนักผิวผมสิว ยกเว้นนมนะคะไม่ได้นม ก็คือไม่มีนมเลยแต่แขนขาก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะคะเพราะว่ามันบวมน้ำต่อมาก็เป็นบีลีสนะคะบีลีสก็ได้ทุกอย่างเหมือนดีน่า ก็ได้ทุกอย่างเหมือนดีน่า นะคะต่อมาก็เป็นพีมก็คือไม่ได้อะไรเลยนอกจากอ้วนขึ้นอย่างเดียวนะคะต่อมาเป็น OC35 นะคะ OC35 ก็คือได้นมแน่นอนคือได้นมคือทำคลิปใน TikTok แล้วมีคนสนใจเยอะมากนะคะว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะเพราะว่ากระเทยเนาะมันก็ต้อง คู่ควรกับนม ทุกคนอยากมีนมเนาะเข้าใจไหมอะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องมาพูดแค่เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะค่ะนะคะ ก็อย่าลืมกันเนาะอาจจะพูดผิดๆถูกๆบ้างนะคะ ก็ให้อภัยกันนิดนึงนะคะ ทุกคนก็สำหรับนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าตกใจสิวนะคะ อันนี้คือสิวนอนดึกทุกวันนี้ก็คือนอนตี 4ตี 5ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย